อ่ะ หนุ่มน้อย ใส่ไป อันนี้ ข้างหลัง ได้ดุมมาจากไหน ซื้อใช่ไหมกี่บาท
สามร้อย
<laughs> ดุมซีลวด ดุมกระจก ซีลวดใหม่ อันนี้โล ท่านได้แต่ไหนมา ซื้อต่อเพื่อนนี้ เขาขายคู่เท่าไหร่
ก็ร้อย
คู่ละร้อยนี่เออดีมาก ดีมาก ไอ้หนุ่มน้อย ฮะ
ไม่ให้
ไหนให้น้าดูสภาพโลก่อนสิลูก เออไม่เป็นไรก็ คู่ละร้อยก็โอเคไป น้องเขาว่าจะได้เงินมา วันนี้ไปขายน้ำพริกไหมนี่ ไปใช่ไหมใครเป็นคนทำน้ำพริกให้
ค่ะ
ป้า เอาไปขายกี่ถุงลูก
ก็หลายจุดอยู่
นี่ขายหมดทุกวันไหม
อืม
เออก็ธรรมดาการค้าขายก็ต้องมีหมดบ้างไม่หมดบ้าง หนึ่งสิบเจ็ดคูณหนึ่งสี่ศูนย์ Made in Thailand อันนี้บันไซแท้นะนี่ นี่เป็นบันไซแท้เลย ไม่ใช่บันไซมาเล เออ เออให้พี่ตาลเปลี่ยน ซีลวดให้ไป
ตามถูกแท้
กว่าจะได้แต่ละบาทน้อยนายเนาะ เออ กว่า กว่าจะได้แต่ละบาทแต่ละสตังค์ วันหลังเองมาเปลี่ยนยางนี้เด้อเองเองเอาค่าแรงมาเด้อเดี๋ยวนะจะให้ยางเองหน้าหลัง เอาไหมเออ เดี๋ยวหามือสองเก็บไว้ให้ ยางมือสองเบอร์สองร้อยอ่ะ หนึ่งแปดห้า ห้าสิบทับร้อยเอาห้าสิบ ห้าสิบแปดห้า ห้าสิบเก้าสิบห้าสิบทับร้อยประมาณนี้เนาะ เออ เองจะได้ไม่ต้องใส่ยางใหญ่นี่หนุ่ม อันนี้ยางเบอร์อะไรวะตาล
สองเจ็ดห้าเจ็ด
ล้อหน้าใช่ไหม สองเจ็ดห้าเลยเหรอ นี่ข้างหลังเบอร์อะไรนี่ สองห้าศูนย์ สองเจ็ดห้ากับสองห้าศูนย์ล้อหน้าใหญ่กว่าเลยใช่ไหมนี่
จะเปลี่ยนอยู่
ฮะ
ว่าจะเปลี่ยนอยู่แต่ยังไม่มีตังค์อยู่
เออ น้าเห็นเองขายของแล้วโอ้สงสารถือว่าสุดยอดแล้ว ตัดมา
ไอ้พวกนี้มีมีน็อตไหมตัน ไม่มี
เสียบเสียบเข้าไปที
นี่ตัดอันนี้ออกด้วย
เดี๋ยวไปหายางให้เองก่อน อ่าตัวนี้ยางเดิมสองเจ็ดห้าสิบเจ็ดว้าโธ่ ล้อหน้าเองใส่ใหญ่แท้ไอ้หนู
ก็พ่อแกเปลี่ยน
เออเอาอันนี้ นาให้ยางเองเส้นหนึ่ง ก็ถือว่าโอเค สภาพก็ยังเหลือประมาณ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เบอร์หกสิบทับร้อยสิบเจ็ด เอออ่า ลองใส่ดู รถคันนี้เคยต่อพ่วงเดี๋ยวเนาะ
ยังยังไม่ได้ต่อ
นี่อ๋อ
อีกคันหนึ่งต่อแล้ว
ใช่ไหม
ค่ะ
เด็กขยันนะโมนี่ ขยันจริง ขายของหน้าเซเว่นใช่ไหมตาล
ครับผม
เออได้ดุมหลังอย่างสวยเลย ดุมหลังใหม่ซีลวดใหม่แต่โลมือสอง อ่ะใส่ให้น้องเข้าไป ช่วยๆกันไป อยู่กับพ่อสองคน สัมภาษณ์ก่อนอยู่กับพ่อสองคนใช่ไหม แล้วตอนนี้พ่อออกรถอีกคันเนี่ยเนาะ โอ้โหไม่ใช่ธรรมดา
รถเราพ่อจะรอ
ทำงานจนได้เงินออกรถอีกคันหนึ่งแล้วอ่ะ
แกเป็นคนที่ชอบประหยัดตังค์
เออ แล้วอันนี้เปิดเทอมนี่จะเรียนที่ไหน
มาตี
บ้านตีเราเรียนปอะไร
มาหนึ่ง
มหนึ่งเออบ้านตีมันมีมหนึ่งถึงมสามเนาะเออเรียนเด้อ ด้วยกุ้ยมันไม่เรียนบะ ไอ้กุ้ยมันมีโอกาสนะแต่มันไม่เรียนนะมันเกเร ตอนนี้มันหลบหนีหายไปหมดเลย ทางตำรวจตำรวจอะไรกำลังไล่มัน <laughs> อ่า อืม เรียนเลยเรียนอ่ะดีที่สุดแล้ว อย่างน้อยให้มันจบมสามเด้อเออ อย่างน้อยให้มันจบมสามทุกวันนี้จบปหกแบบน้าไม่ได้เรื่องหรอก เองดูช่างตาลที่จบมหก ช่างตาลกับช่างทินจบมหก อ่านไม่ออกเขียนไม่ถูก เอาจริง
คือ คือความรู้ส่งส่งครู
เอออ่านไม่ออกนะนี่เขียนก็ไม่ถูก
คือความรู้คือ
ทั้งช่างทินทั้งช่างตาลมหก
เรียนเรียนเรียนหลบๆเดี๋ยวก็จบเอง
มาจะได้ตั้ง <coughs> ชอบจริงๆนะไอ้ดุมหลังเขานี่
ไม่มีข้อคนคันนี้
มีสิ
นี่
มี เก็บเงินเด้อมีผ่าหมกเด้อของ วี ซี ที กับชันสปีดเสียงเพราะ
เออ
เดี๋ยวให้ราคาพิเศษนะ เออ
เดี๋ยวพ่อนี่
อ่าใส่มา เดี๋ยวตั้งตั้งให้ สิบห้านาทีพอ
เฮ้ยเร็วนะเว้ย
<laughs> สิบห้านาทีพอ ปั๊บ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 เสร็จเลย
หายใจครั้งหนึ่งเสร็จเลย
อืม
เองเคยพริบตาได้ครั้งเดียว
นี่เองจะได้ไม่รอนาน แป๊บเดียวแค่นั้นแหละ
ไอ้พริบตาครั้งเดียวซี่หมดแล้วหนึ่งอัน
พ่อไปว่าอะไรนะ
พอแกให้เต็มแล้ว
เออดีมาก ต้องแต่ง
เขาบอกว่าหาเงินเองได้
มันต้องมี หาเงินเองได้ก็ต้องแต่งเอง แน่นอนขนาดเลย อ่ะกบเข้ามาตาน เพื่อนก็พอเพื่อนนะจัดให้โลชุดหนึ่งร้อยหนึ่งเท่ากับวงละห้าสิบบาทนะไม่ใช่ธรรมดา
แต่อย่างนั้นเนี่ย
ไหนลองหมุนดูสิ อ่าเดี๋ยวจัดการเอง
นั่นไงวัตถุจริงวัตถุ ตอนที่ถ่ายต้องเชิญวัตถุ
นะคุณถ่ายแต่คลิป
เข้าไปดูนะ
วันนั้นนักกุ้งไปส่งอะไร
ส่งใคร
ส่งของไง
เออ
ที่ไปอยู่สุรินทร์
เออ
ส่งอะไร
ไปส่งอะไร
มีแต่เบียร์ลีโอ
มีแต่เบียร์ลีโอ
มีแต่พี่ตานี่โม
<laughs>
แล้วเอาสายลงมาพี่
เอาสายลงให้หน่อยเร็วจะเสร็จแล้ว
นี่แต่อันนี้จะพอ
เดี๋ยวเองติดทอเรซิ่งได้ที่
ไหนติดตรงไหน ฮะ
ตะขอ
นู่นนู่น
ตรงไหน
<laughs> หวา หวา
เอ็งติดแม่ใครเห็นเลยนะ
แอบไม่ให้ใครเห็นใช่ไหมนี่ติ๊กเกอร์เนี่ย ฮะ
เขาพ่อติดตรงนี้เลย
เหรอ
เปิดเปิดลมสองอันเลย
อ่าดูการติดทอเรซิ่ง
เอ็งนั่นแหละ
เอ็งติดในเนียบจริงๆเลย
ไอ้นั่นเอ็งหันมาให้ตรงอ่ะ
เอ็งกะว่าติดให้เขาแบบอือ
ไม่น่าขึ้นมา อยากทำสิ่งชอบนี่มา
พอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออขึ้นได้ ปิดเลย
เอ้ ได้ยางมาตรฐานแล้ว ถ้าใส่ยางไอ้ ตัวนั้นอ่ะโอ้สองเจ็ดห้าสิบเจ็ดนะตันเนาะและล้อหลังแค่สองห้าศูนย์สิบเจ็ดด้วย
ได้ขี่ไปตายแน่นอน
อ่า
โอ้ท่านไร ไอ้สิ่งนี้มันคงจะไปในก่อนมึงอีกที
ให้ช่างคิดลองก่อนจะได้รู้ว่ามันแรงไม่แรงแค่ไหนวันหลังจะได้ ไม่กล้าแข่งด้วย
เงินที่ชนะ เค อาร์ มา
เออชนะ เค อาร์ มาอุ้ยคาบูใหม่ด้วยนี่ อ่าลงให้พี่เขาเลย โอ้ เออ ยกให้ให้ยกให้ดูหน่อย อ้าวจริงยกให้ดูหน่อย